ระทึก สสนราธิวาส พรรคประชาชาติ วูบคาสนามบอล ต้องทำบอลลูน กมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สสนราธิวาส พรรคประชาชาติ เกิดวูบหลังเล่นฟุตบอล ถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วน แพทย์ทำบอลลูน ปลอดภัยแล้ว เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา นายกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สสนราธิวาส พรรคประชาชาติ ได้เกิดอาการวูบ หลังเล่นกีฬาฟุตบอล ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ศูนย์ยะลาอย่างเร่งด่วน จากการตรวจสอบอาการ หมอบอกว่าเส้นเลือดหัวใจตีบหนึ่งเส้น ต้องรักษาโดยการทำบอลลูนในห้องผ่าตัด ซึ่งการรักษาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อาการปลอดภัย ต่อมาในช่วงค่ำ นายวันมูฮัมหมัดนอมัททา หัวหน้าพรรคประชาชาติ ได้เดินทางมาเยี่ยม ขณะที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ วันมูฮัมหมัดนอมัททา ได้โพสต์ภาพนายกมลศักดิ์ลง เฟซบุ๊ก พร้อมข้อความว่า นายวันมูฮัมหมัดนอมัททา หัวหน้าพรรคประชาชาติ และนายอับดุลฟาฮัดมัททา ผู้ช่วยดำเนินการสมัครสมาชิกผู้แทนราษฎร เดินทางมาเยี่ยมดูอาการของนายกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สสนราธิวาสเขตสี่ พรรคประชาชาติ ณ โรงพยาบาลศูนย์ยะลา อัปเดตอาการ แบแวยูแฮ สสพรรคประชาชาติ หลังเกิดอาการวูบ หลังเล่นกีฬาฟุตบอล จึงต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลยะลา เบื้องต้น เส้นเลือดหัวใจตีบหนึ่งเส้น ขณะนี้ทำการบอลลูนในห้องผ่าตัดครับ หมอออกมาแจ้ง ทำบอลลูนเรียบร้อย ตอนนี้อาการปลอดภัย